อันนี้นะคะจะเป็นการเดินแบบ1จังหวะนะคะ เป็นการเดินทีละฝีเข็มแบบช้าๆนะคะ อันนี้จะเป็นครึ่งจังหวะนะคะ เราจะมาแนะนำจักรเย็บเข็มเดี่ยวระบบ Direct Drive KAJIMA รุ่น M2S งานเนี้ยบงานเรียบร้อยยิ่งขึ้นด้วยปุ่มเย็บทีละฝีเข็ม ประหยัดไฟมากขึ้นด้วยมอเตอร์ประหยัดพลังงานช่วยลดการใช้พลังงานได้มากถึง 71% เมื่อเทียบกับมอเตอร์ระบบคลัตช์ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3,700 รอบต่อนาที มั่นใจเรื่องความปลอดภัยด้วยระบบ Safety Switch หยุดการทำงานอัตโนมัติเมื่อมีการตะแคงหัวจักรสะดวกสบายด้วยที่กอกระสวยบนหัวจักร หากลูกค้าท่านใดสนใจ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับจักรสามารถทักมาได้ที่ Inbox Page หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 02-403-8888 กด 1